พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ โอ้ย รุ่นซินหวีแรงเยอะขนาดนี้เธอเป็นผู้หญิงจริงๆหรือ ขอโทษนะฉันไม่ใช่ เจ็บ ฉันสามารถจัดการกับมันได้แค่นี้แต่โชคดีที่ไม่ได้กัดลึก ซีซ่าต้องจำฉันได้แน่ ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนั้นมันหยุดลงอย่างเงียบๆฉันนี่มันสอนสุนัขได้ดีจริงๆเหมือนเห็นหมาโง่เลย แล้วก็นั่นมันหมาป่าไม่ใช่หมา จริงสิ ต้องรบกวนเธอช่วยไปสภานักเรียนแทนฉันด้วยนะ นายไม่คิดจะกลับหอแล้วเหรอ ฉันจะไปตามซีซ่ากลับมา ห้องสภานักเรียน อ๋อ ใช่นี้ไหมนะปืนยาสลบ เธอไม่ไปกับฉันก็ได้ รบกวนช่วยอย่าเล็งมาที่ฉัน แม้ว่าฉันจะรับปากว่าไม่เอาเรื่องหมาป่าไปรายงานที่โรงเรียนแต่ฉันไม่อยากเห็นใครได้รับบาดเจ็บเพราะเรื่องนี้ อีกอย่างนายเป็นคนได้รับบาดเจ็บอย่าเสี่ยงเพิ่มเลย <laughs> เธอชอบฉันจริงๆด้วย จะให้พระเอกเป็นอะไรไปไม่ได้ จริงสินายรู้เหรอว่าจะหาซีซ่าได้จากที่ไหน ฉันเดาไม่ผิด มันน่าจะกลับไปอยู่ที่นั่น เดี๋ยวก่อนระวัง ปีเทอมปีที่แล้วพ่อของฉันและเพื่อน2-3 คนมาล่าสัตว์ที่เกาะ พวกเขาได้นำสัตว์ที่น่าตื่นเต้นไปบนเกาะหนึ่งในนั้นมีหมาป่าตัวหนึ่งที่ตั้งครรภ์นั่นก็คือแม่ของซีซ่า หลังจากที่มันกำเนิดซีซ่าบนเกาะเพื่อล่อนักล่าออกไปมันก็ได้ตายในสถานที่ที่ห่างไกลจากจุดกำเนิดของมัน ตอนฉันพบมันมันแทบจะไม่หายใจแล้ว <laughs> นี่คือสิ่งที่แม่ของแกทุ่มเทสร้างปาฏิหาริย์ให้กับแก มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อฉัน ตั้งแต่นั้นมาก็ใกล้ชิดกับฉันมากและเชื่อฟังตลอดมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะอีกอย่างฉันสอนวิธีใช้ปืนสลบให้แล้วถ้าหากมีอะไรล่ะก็ใช้มันปกป้องตัวเอง ฮะให้มือใหม่อย่างฉันใช้ปืนไม่กลัวว่าฉันจะยิงโดนนายเหรอ โรเซนหวีมีช่วงเวลาที่ไม่มั่นใจแบบนี้ด้วยเหรอ นี่มันปัญหาเรื่องความมั่นใจเหรอไอ้โง่เอ้ย แต่ในกรณีนี้ถึงแม้จะใช้ปืนยาสลบแต่ก็เจ็บใช่ไหม แต่ก่อนเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นฉันอยากจะลองเชื่อใจซีซ่า ซีซ่ากลับกับฉันเถอะ ทั้งที่เคยบาดเจ็บมาก่อนแท้ๆนี่มันไร้สาระสิ้นดี ดูตัวละครหลักชายของเธอสิ ช่างน่าหลงใหลจริงๆ ช่างเธอถ้ายิงโดนนายเข้าจริงๆก็อย่าโทษฉันแล้วกัน ใช่ แบบนี้แหละมาหาฉันนะ ซีซ่า โรเซนหวีบอกแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ยิงนะ เกิดอะไรขึ้นกระสุนมาจากไหน พวกคุณคือ คุณชายเลี้ยงสัตว์ร้ายเป็นการส่วนตัวแบบนี้ แต่ปล่อยให้มันคุกคามความปลอดภัยของคุณและคุณหนูรั่วมันไม่ควร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแยกแยะให้ชัดเจนตลอดเวลาเรื่องนี้คุณยังเรียนไม่เป็นเลยนะครับ หยุดนะ เรียบร้อยแล้วครับไปเอารถมารับอีกอย่างคุณชายได้รับบาดเจ็บให้หมอคอยดูอาการด้วย คนพวกนี้เป็นคนของจี้หลงเฟิงเย็นชาเกินไปหรือเปล่า คนที่ถูกเรียกว่าคุณชายยังเสียใจอยู่แต่กลับเมินเฉย ทางนี้จัดการเรียบร้อยแล้วครับครับเข้าใจแล้วครับ ทำตามคำสั่งเท่านั้น เชิญคุณชายกลับไปเถอะครับ คุณชายดึกแล้วนะขอรับ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันเดินเองได้ ทำหน้าแบบนี้ทำไมตกใจเหรอ พ่อฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ชินก็ดีแล้ว คุณชายคุณหนูรั่วเชิญขึ้นรถครับ พ่อฉันไปรู้เรื่องของซีซ่าตั้งแต่เมื่อไหร่ น่าจะเป็นวันที่ท่านมาหามันเจอ อย่างที่คิด จำเป็นต้องการที่จะพิงไหล่ฉันไหม?